สวัสดีครับ เรามาต่อกันนะครับ จากหุ้นในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ ซึ่งเป็นหุ้นบลูชิพห้าสิบ ตัวนะครับ คลิปแรกก็ไปแล้วในหมวด A นะครับ ก็คลิปที่สองนี้เราก็เริ่มตั้งแต่บ้านปูนะ หมวดหมวด B ดีกว่านะครับ มีบ้านปู บี บี แอล บี ดี เอ็ม เอส บี เอ็ม นะครับ บี กริม บี เอช บี เจ ซี บี ที เอส นะครับ เรามาดูกันแต่ละตัวนะ เริ่มจากบ้านปูนะครับ นี่ก็คือหุ้นในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูนะครับ แล้วเราสนใจเราก็มาดูเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่เราพิจารณาก็คือหนึ่งกำไรนะครับ แล้วก็กำไรสุทธิต่างๆ หุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะหลีกเลี่ยงนะ ก็คือเนื่องจากรายได้ไม่แน่ไม่นอนนะ คาดการณ์ยากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำนะครับ แล้วก็มีขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ผมขอ รีเจ็คออกไปเลยนะครับ อาจจะไม่ไม่ซื้อเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่าคาดการณ์ยากเดาทางยากนะครับ แม้ว่าปันผลจะสูงนะ แต่ก็เราไม่รู้อนาคตนะครับ ว่ามันจะขาดทุนอีกหรือเปล่านะครับ พอมันเริ่มขาดทุนอย่างนี้เราก็เราก็ไปดูตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านปูไม่แนะนำนะ บ้านปูไม่แนะนำนะครับ ตัวที่สองก็คือ บี บี แอล บี บี แอล สิ่งที่ผมดูก็คือรายได้นะครับ และกำไรนะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังคงรักษาระดับนะครับ เสถียร แล้วก็แต่ถ้าเราไปดูในกลุ่มในกลุ่มธนาคารนะ ส่วนใหญ่ก็คือรายได้ลดลง แล้วก็โดน disruption จากเทคโนโลยีนะครับ มีการปิดสาขายุบสาขานะ ซึ่งตัวนี้อนาคตก็ไม่แน่นอนนะ ถ้าเรามองในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเรามองจากงบแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่สะท้อนในงบนะครับ เดี๋ยวก็มาดูในปี หกสาม นะ แต่เบื้องต้นนะครับ ได้พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าเราคิดอย่างนั้นนะ พี อี สิบ เท่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ Market Cap ตีว่า สองร้อย อ่า สองแสนล้านนะ นะครับ ต่ำกว่าทุนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าถูกมากนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถูกมาก ถ้าเราคิดว่าอนาคตดีนะ เราก็ซื้อได้หุ้นตัวนี้นะครับ ถือว่าต่ำต่ำกว่าบุ๊กอีกนะครับ ปันผลก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าในเชิงงบก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะครับ แต่ในเชิงของอนาคตเนี่ยก็ต้องมาดูว่ามันจะโดน disruption หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแต่ส่วนตัวผมก็หลีกเลี่ยงกลุ่มแบงค์นะนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ส่วนตัวผมก็หลีกเลี่ยง แต่ถามว่าหุ้นมันถ้าเทียบกับพื้นฐานแล้วก็ถือว่าต่ำแล้วหุ้นตัวนี้นะครับ ตัวต่อไป บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บี ดี เอ็ม เอส ธนาโรงพยาบาลนะ รายได้ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นงบปี หกสอง ก็อยู่ตีว่าแถวๆกำไรต่อหุ้น หนึ่ง บาทนะครับ เพราะฉะนั้น สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ให้คิดอย่างนั้น เพราะพื้นฐานตรงนี้ก็เริ่ม สิบเก้า บาทก็ถือว่า ถูกแล้วนะครับ เริ่มน่าสนใจแล้ว นะครับ เริ่มน่าสนใจ แต่ก็อย่าลืมว่ามันอาจจะลงไปได้ที่ พี อี สิบ เท่าก็คือ สิบ บาทนะครับ ถ้าเราคูณด้วย พี อี สิบ เท่า ทีนี้เราก็มาดูว่าปันผลโอเคไหมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันยัง น้อยไปหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังรอต่อไปนะครับ ถ้าผมจะซื้อปันผลผมต้องได้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน book ก็คือแต่แถวห้าบาท เพราะฉะนั้นราคานี้ค่อนข้างสูงนะ Market Cap สามแสน นะครับ แพงกว่าสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ ยังไม่ถูกนะ เอาเป็นว่าอย่างนั้น ใช้คำว่ามันยังไม่ถูก นะครับ ยังแพงอยู่ นะครับ แต่ถ้าเราพอใจปันผลก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็จะรออีกนะครับ ราคานี้ก็ยังถือว่าแพงอยู่นะครับ ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ต่อไป บี อี เอ็ม นะครับ บี อี เอ็ม ถ้าผมจะซื้อหุ้นตัวนี้ ผมก็ดูว่ากำไรมันเริ่ม โตไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดบาทนะครับ พี อี ที่ ยี่สิบ เท่าก็คือ เจ็ด บาท ลงมานะ จนถึง สามบาทหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ เพิ่งเริ่มจะถูกนะ ปันผลน้อยไปหน่อย เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่เข้าหุ้นตัวนี้นะครับ รอให้ปันผลคุ้มหน่อยนะครับ หรืออาจจะรอแถวๆ สี่บาท ห้าบาทนะครับ ตัวต่อไปครับ บี กริม บี กริม ตอนนี้ก็ สินทรัพย์ เทียบกับ Market Cap ผ่านแล้วนะครับ ผ่านหนึ่งจุด จุดที่สอง พื้นฐานก็ตกอยู่แถวๆ เก้าบาท ตีว่า เก้า บาทนะครับ ปีนี้ เจ็ด บาท ปีนี้ แปด บาทนะครับ เพราะราคานี้ก็อาจจะยังแพงไปนะครับ ทีนี้ปันผลเองก็น้อยไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่ซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ ประเมินแล้วก็ยังไม่คุ้มนะครับ ยังไม่คุ้ม อาจจะรอแต่แล้ว สิบ บาทนะครับ ถึงจะน่าสนใจ เพราะราคานี้ก็ค่อนข้างจะสูง หรือไม่ถ้าเราให้ พี อี ยี่สิบ เท่าก็คือแต่แถวยี่สิบ บาทนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะ ปันผลตัวนี้ก็ยังแพงอยู่ ยังไม่เข้านะครับ ตัวถัดไป บี เอช บี เอช ก็โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ ปันผลก่อน ปันผลก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ Market Cap เทียบกับสินทรัพย์ ยังแพงอยู่นะครับ พื้นฐาน ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้า ยี่สิบ เท่า พี อี นะ เราจะได้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย บาท เอาเป็นว่าอย่างนั้น เพราะราคา หนึ่งร้อย บาทลงมานะครับ น่าสนใจ ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังแพงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็รอต่อไปนะครับ ผมก็ยังรออยู่ ตัวถัดไปครับ บี เจ ซี บี เจ ซี นะครับ สามแสนเทียบกับ Market Cap แสนกว่าก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง สิบแปด บาทนะครับ ถ้า พี อี ยี่สิบ เท่าเราจะได้ประมาณ สามสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่งเริ่ม เข้าเกณฑ์นะ ทีนี้ต่อไปก็ปันผลก็ยังน้อยไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น บี เจ ซี ผมก็ยังรอต่อไป ยังไม่เข้านะครับ ยังไม่ซื้อ ตัวถัดไปครับ บี ที เอส บี ที เอส ผมก็จะดูว่า กำไรต่อหุ้นนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้เติบโตมากนะ มีลดลงนะครับ ตีไว้ว่าคูณด้วย พี สิบ เท่าคือ สี่ บาท เอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ สี่ บาทจนถึง แปด บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพิ่งจะ แปด บาทก็ เพิ่งจะน่าสนใจ นะครับ ปันผลเองก็อีกสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน Market Cap ตรงนี้นะครับ เทียบกับสินทรัพย์ ก็ถือว่าถูกแล้วผ่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ ถ้าเราพอใจตรงนี้เราก็ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ นะครับ แต่ผมเองก็อาจจะรออีกสักหน่อยนะครับ ให้ได้ปันผลสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ บี ที เอส เพราะว่า กำไรสุทธิตรงนี้ก็ลดลงนะ เทียบกับปีก่อนๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้ กำไรอาจจะไม่ได้ดีเหมือนปีก่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะให้ พี สักสิบเท่าตัวนี้นะครับ จะรอแต่ว่าใกล้แล้วนะครับ ต่ำกว่า แปด บาทก็น่าจะทยอยซื้อได้นะครับ นี่คือลักษณะวิธีการดูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เวลาเราจะเข้าซื้อว่าหุ้นตัวไหนถูกหรือตัวไหนแพงนะ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็โฟกัสในกลุ่ม เซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยนะครับ แล้วเราก็ถ้าเจอหุ้นตัวไหนที่มัน ต่ำกว่าที่เราประเมินไว้ก็ทยอยซื้อนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อนนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เอาจังหวะที่หุ้นแพงๆเราก็ไปเล่นหุ้นตัวเล็กนะครับ จังหวะที่มัน ภาพรวมนะครับ ลงมาอย่างนี้เราก็ต้องเล่นหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นโอกาสซื้อหุ้นบลูชิพนะครับ แต่ก็ก่อนจะซื้อเราก็ต้องประเมินนะครับ เผื่อเราติดดอยขึ้นมาเนี่ย มันคุ้มไหมปันผลนะครับ นี่คือเล่นในแนวพื้นฐานนะ เราไม่เล่น ถ้าเล่นในแนวเก็งกำไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค ขอท่านโชคดีนะครับ นี่คือความเห็นส่วนตัวนะ นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นทุกตัวไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ทุกตัวนะ บางตัวก็ยังแพงอยู่นะครับ แม้ว่ามันจะลงมาเยอะแต่ก็ยังแพงอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ คิดดู งบดูกราฟดูจังหวะดูโมเดลธุรกิจนะครับ แล้วก็ตัดสินใจชั่งใจด้วยตัวท่านเองครับ โอเคครับ คลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ